สวัสดีค่ะ วันนี้มาเตรียมตัวผ่าคลอดค่ะ ผ่าวันนี้แล้วค่ะ มาถึงห้องแล้วนะคะ ห้องก็ถูกใจมากเลยนะคะ มีโซนแบบ living room ด้วยห้อง type นี้เขาเรียกว่าห้อง VIP นะคะ เราตั้งใจจองห้องนี้ไว้ เพราะว่าอยากแบบมีบริเวณส่วนตัวเวลาแบบนั่งพักอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็เป็นส่วนของห้องนอนนะคะ ยังจัดของไม่ค่อยเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้ก็ เตียงนอน แต่ว่าเมื่อกี้แอบมานอนแล้วนิดนึงมันเลยแบบรกๆ เปิดให้ดูนิดนึงแง้มปิดอายอาย
ก็ตื่นเต้นครับก็อันนี้ก็คนที่สองนะก็แล้วเป็นลูกสาวด้วยก็ รู้สึกห่วงตั้งแต่ <laughs> ยังไม่คลอดคุณพ่อก็จะห่วงลูกสาวนิดนึง
ห่วงลูกสาวนิดนึง
อ้าว
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก แล้วคุณหมอคิดว่าแม่จะออกมาแบบ กลับมาที่ห้องได้เมื่อไหร่คะ
แล้ว 2 ชั่วโมงดูอาการไม่มีปัญหาย้ายขึ้นมาบนห้องค่ะ แล้วก็มาเจอลูกลูกอาจจะได้ไปเจอที่ข้างล่างหรือว่ามาเจอกันบนนี้
ข้างล่างคือตรง
ที่ห้องพักฟื้น
อ๋อ
และหลังจากนั้นก็จะมีกระบวนการดูแลประคับประคองให้คุณค่อยๆฟื้นตัวแล้วก็จะดูแลเรื่องแผลเป็น
ค่ะอ๋อมาพี่พยาบาลมาแล้วใช่ไหมคะ อ๋อค่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะงั้นเดี๋ยวให้คุณไปเตรียมตัวต่อเนาะ
ได้เดี๋ยวเจอกัน
แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน
ขอบคุณนะคะ
สวัสดี
คุณแม่คะ เดี๋ยวพันขอฟังเสียงหัวใจลูกนิดนึงนะคะโอเค
ได้ค่ะ
เสียงดังฟังชัด
เย้
เสียงหัวใจลูกก็อยู่ประมาณ 146 ครั้งต่อนาทีนะคะ ปกติดีเลยค่ะคุณแม่ แข็งแรงดี เดี๋ยวก็เจอกันแล้วนะ
เย้
แล้วก็เดี๋ยวคุณแม่ก็พักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเตรียมตัวลงไปห้องคลอดนะคะ ตอนประมาณเที่ยงครึ่งค่ะ
ประมาณ ได้ค่ะ วันนี้เพิ่งคลอดมาได้ ยังไม่ครบ 48 ชั่วโมงดีนะคะ ก็รู้สึกดีอยู่ค่ะ เพราะว่าตื่นเต้นคนแรกเป็นลูกชาย คนนี้เป็นลูกสาว ความรู้สึกมันก็ต่างกันอยู่แล้วนะคะ การที่เราได้คุณหมอที่ดี แล้วก็โรงพยาบาลที่ดีเนี่ยมันก็ทำให้เราอุ่นใจได้อย่างหนึ่งว่าเขาจะดูแลเราได้อย่างมืออาชีพนะคะ รวมถึงการดูแลระหว่างการคลอดด้วย เพราะว่า คือตอนนี้ไม่รู้สึกว่าไม่อยากกลับบ้านเลยนะคะ อยากอยู่โรงพยาบาลตลอดไป เพราะว่าเจ้าหน้าที่ดูแลดีมากค่ะ พยาบาลเขาจะมาดูแลเรื่อง การเจ็บของเราโดยเฉพาะการทำความสะอาดหลังคลอด การอำนวยความสะดวกต่างๆ ส่วนเนอร์เซอรี่เขาก็จะมาดูแลเรื่อง ลูกว่าให้นมเมื่อไหร่อะไรยังไง ซึ่งมันเป็นระบบระเบียบมากทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจค่ะ ต้องขอบคุณโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แล้วก็คุณหมอทุกท่านนะคะ รวมถึงพยาบาลด้วยนะคะ ทุกๆคนที่เกี่ยวข้อง ที่ทำให้การคลอดครั้งนี้นะคะ ก็ผ่านไปได้ด้วยความที่เราก็สบายใจ ลูกเราก็ออกมาน่ารักแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกสาวใครหนอ ช่างหอมช่างหวาน ลูกสาวของแม่ ช่างหวานจับใจ